เรียกว่าตำนานปราสาทช่างปี่นะคะท่านจะได้ทราบถึงความเป็นมา ของตำนานปราสาทช่างปี่ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่เราเล่ากันมาว่าตำนาน
ภูมิมาจายันตุเท วะชละทละวิสเม ยัคขคันทปนาคา ทิทัน ตาสัน ติเกยังมุนิวรวจนัง
ที่ท่านได้มาร่วมนะครับในช่วงเย็นนะครับ
ค่ะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการบุญเสริมบุญท่านผู้อำนวยการ เดี๋ยวนะคะ พิธีกรขออนุญาตนึกชื่อก่อนบุญโสมดีเลิศสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาเสริมบารมีนะคะ จะทำในพิธีปรำพิธีสงฆ์นะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่าน
เออแบะยืดตะเกียตะจุ่ม
ประเมินอารามด้วยนะครับ
คนเจ้าแบะยืดแบะเจือเลยตะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็
เกียตะจุ่ม
ผม
ตะเกียกระบาลกรุม
ค่ะขอขอ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการแสดงชื่อชุดต้องมนต์เจียงไปนะคะผู้แสดงนะคะนายรุ่งนรินทร์เมืองกำไรค่ะนายฉลอมหล่อแหลมนายบุญเรืองโต๊ะงามนางนวลราทองหล่อนะคะนางณัฐธิดาสรเนตนางสาวจิราพรเปรียบยิ่งนางสาววราพรแสงงามนางสุจินดาหล่อแหลมนะคะนางรัตดาหอมคำอันนานะคะนางบัวใหญ่หล่อแหลมนางฐานิกาเกมกล้านางสาววัฒนาสาหุนินและนายสมบัติเหลาจำเริญค่ะ ค่ะเรียนเชิญแม่น้ำพึ่งต่อได้เลยค่ะ
ครับยนมูทรงศิลอันบริสุทธิ์ขอสวดมนต์โดยสายสุเป็นมงคลลังตกันในงานสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัมปันโนประหัตเทวาวิสัมปันโนปสุขเทวาวิสัมปันโนปสาวเทวา สัมปันโนประเกเทวาวิสัมปันโนปราหูเทวา ทิวารัง อังเป็นตังชานามิสังฆังทิวารังอังเป็นตังชานามิอุมายานันตัง อาการสันตังกาตาสันตังวิการังเกตุยมยายันตังอาสันตังกาตาสันตัง วิการังเกตัยามยายันตุงอาสันตังกาตาสันตังวิการังนะนมัปทานจังปะตะสะยะถาพุทโธ นะโมพุทธายะวาพระพิเทวามิสัมปันโนปจันเทวา มิสัมปันโนพระหัน
เอาอ้อยเอานายกปักลุยก็เอานายกปักอ้อยกรุบบายไสรเนอะเอาเนอะบายไสรเดิมบายไสรเทพบายไสรพรหมบายไสรครูบายเสโบราณ อย่าจุ้ยปังอ่อน
ตำบลช่างปี่ และก็คณะที่ได้มาร่วมพิธี บวงสรวงพลีสังเวย ถวายเครื่องบูชาณเบื้องหน้า บัดนี้การออกพิธ ตั้งแต่ลำดับต้นจนถึงการอันเหมาะสม บัดนี้ถึงกาลเวลาที่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมจิต อัญเชิญ ดวงจิตทิพย์ทุกพระองค์ได้เสด็จกลับแห่งทิพย์พิมานคืน ทุกขปตา จะนิทุขาพยาปตา จะนิพยาโสกปตา จะนิโสกาโหนตุสเพติปานิโนเอตาว คุณ เจ้าอยู่ปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายรำโหดรันเสียสารหลักเมืองทั่วทุกถิ่นแห่งแผ่นดินของโบราณจนดัลกษัตราสยาม ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกขอบเขตแห่งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดใน แต่ละดวงจิตนั้นมีการอธิษฐานที่เป็นนานาจิตตังขอให้ท่านได้ส่งพลังจิตนั้นมาร่วมชุมนุมณที่มณฑลพิธี พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโส ภควา ผ่านอันได้บันก่อเกิดជាប្រសារិសាជាជំងឺឈឺចង្កាត់កូនចៅទាំងអស់ទាំងឡាយកសត្រាវរមិនប្រាំពីរព្រះអង្គទ្រនាមឈ្មោះអញឡំនេះរស់បកអញលលួយលលាយកុំជាធម្មតាលលោលលាជាជាធម្មតា អង្គជាព្រាសាសនាជាបំផុតប្រឋិតនៅក្នុងចិត្តក្នុងពួងទាំងឡាយទីវមុទីវវិសោទីអូនមសិវាយអូនមសិវា
อนุญาตนะครับ
มา มาแล้วมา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  แล้วเดี๋ยวให้คนอื่นมั่งอะ มานั่งเลย
ป้องกัน เพราะว่าเวลา เพราะผงยานี่เขาจะมีทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบผงเขาจะบดวันนี้แหละวันที่เขาวันนี้แหละเขาประกอบพิธีเขาก็จะบดตัวยาแล้วก็เก็บไว้
แสดงว่าคนช่างปี่เนี่ยก็ต้องมีภูมิปัญญาในเรื่องของการทำยาด้วยใช่ไหมยารักษาโรค
ยามีอยู่ครับยารากไม้ในพื้นที่นี่ก็เอาขุดมาใช้เอามาต้มกินอยู่เนี่ยพวก
คือเขามีภูมิปัญญาเรื่องนี้อยู่
ใช่มีอยู่เนี่ยบางต้นไม้บางที่เราเห็นเห็นบางทีเราเดินข้ามไปข้ามมาแต่ชาวบ้านก็ยังขุดเอามาต้ม ทำยาทำอะไรอยู่เนืองๆอยู่ก็ยังพอมีอยู่ หรือต้นไม้ก็ไปถากถากมาแล้วก็เอามาต้ม แต่พอหลังนี้ยา สมัยใหม่มาแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยได้เอามาใช้เท่าไหร่
อ๋อแล้วอ่าช่วงที่แสงอาทิตย์ลอดช่องประตูเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอ่าสรรพคุณของยาไหมคะ
มันเกี่ยวเพราะสมัยโบราณนี้
มันการช่วยปลุก สรรพคุณให้ยามีคุณภาพดีขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันมันเกี่ยวกับทางความเชื่อทางทางใจคือหมายความว่าเขาสมัยนู้นก็ใช้คาถาอาคมกำกับในตัวยาด้วยคือท่องสวดคาถาไปแล้วก็บริกรรมคาถาไปก็ ทำตัวยาขึ้นมาด้วยมันเป็นความเชื่อเนาะคนเราว่าเออว่าปลุกเสกเหมือนเราห้อยพระเครื่องเนี่ยปลุกเสกแล้วนะเราก็มาขึ้นคอก็เออมีมีพลัง
ค่ะ ค่ะ รู้สึกมีกำลังใจเนาะรู้สึกว่าเรามั่นใจ
ก็เหมือนกันเนี่ย ใช่ ใช่ครับมีความมั่นใจรักษาแล้วหายคือเขาเรียกว่า อย่างพระพระโอโลพระวัชระนี่ก็เป็นผู้รักษาทั้งกายและใจ
อ๋อ
คือมันใครเจ็บปวดตรงไหนก็ไปสัมผัสตรงนั้น
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นเหมือนอะไรนะ จิตวิทยาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เราไปจับก็หายมีความเชื่อทางจิตใจครับ
อ๋อแล้วทุกวันนี้ชาวบ้านเราก็ยังมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่
ก็ก็มีอยู่เขาเวลาบนว่าไม่ไม่สบายก็มาขอที่นี่นะครับ หรืออยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มาขอที่ปราสาท สิ่งที่ท่านชอบมากก็คือเคล็ดลับ บนด้วยหัวหมูท่านจะชอบมากอย่างใครบนทหารหรือไม่อยากลูกลูกให้ถูกทหารมาบนได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อย่างผมเนี่ยลูกชายสองคนขอก็ได้สองคนแล้วก็คนอื่นผมแนะนำก็ได้หมดไม่โดนทหาร ก็ขอได้ดังดัง
ของที่มาเซ่นไหว้ส่วนใหญ่จะเป็นหัวหมูใช่ไหมคะ
หัวหมูแล้วก็พวกผลไม้ครับผลไม้เจ็ดอย่าง
อ๋อ ค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี ไอ้วันที่หกเป็นช่างปั้นหม้อ
อ๋อ
แล้วพอดีเรามีเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์โอท็อปหรือว่าการท่องเที่ยวเราก็ มีแนวคิดเราจะรื้อฟื้นสิ่งที่เป็นตำนานหรือขาดหายไปของชุมชนเอากลับมาให้มีชีวิตอีกครั้งหรือว่าเอามาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
ก็เลยเอาจุดนี้เพราะตะปี่นี่เป็นชื่อช่างปั้นหม้อ ก็เลยเอาอันเอาแล้วเราพอดีเราไปขุดพบซากเตาเผาโบราณอยู่หลังปราสาทเนี่ย แหล่งเตาเผาโบราณเครื่องปั้นดินเผาเราก็เลยมีแนวคิด และอย่างก็ชุมชนช่างปี่แต่ก่อนนี้ก็ปั้นหม้อขายอยู่ สมัยโบราณนี่จะใส่ปั้นเสร็จก็จะเอาใส่เกวียนแล้วก็ไปแลกข้าวจนถึงบุรีรัมย์ คือมันแต่โบราณนอไม่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะมาบนบานศาลกล่าวที่นี่แล้วก็ได้ตามความประสงค์ที่ที่ขอแล้วก็ ในช่วงเดือนเมษาก่อนที่จะลงดำนาเขาจะมาทำพิธีบวงสรวง ก่อนที่จะทำนาก็คือให้ขอ ให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ช่วยปกปักรักษา ก็สืบทอดกันกันมาช้านานแล้วก็พอดี อะไรงานบวงสรวงปราสาทก็ เดิมทีนี้จะจัดที่หนึ่งเมษา ของทุกปี ก็สืบทอดกันมาหลายปีแล้วแล้วตอนนี้พอดีว่า พอดีผมค้นพบค้นพบแสงพระอาทิตย์ช่องประตูก็ ก็เลยมีแนวคิดกันว่า ก็มีแนวคิดกันว่า เอาเอาบวงสรวงน่ะนะมา มารวมกับแสงพระอาทิตย์ตรงช่องประตูเพราะว่า ตามหลักการแล้วแสงพระอาทิตย์ตรงช่องประตูนี้ ถือว่าเป็นเป็นวันดี เป็นวันที่ดี เพราะในสมัยโบราณนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะประกอบพิธีในทางศาสนา เพราะในรอบหนึ่งปีนี้พระโอโลกิเตศวร ท่านจะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์หนึ่งครั้งเพื่อมาปลดเป่ารักษา แล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปกับผู้ศรัทธาแล้วก็ ถือเป็นการประกอบตัวยาด้วยในวันนั้นจะประกอบพิธีตัวยาสำคัญสำคัญเพราะที่นี่เป็นอโรคยาศาลาหรือโรงพยาบาล ซึ่งเขาจะทำตัวยาเก็บไว้ที่ห้องบรรลัยห้องยา โดยแสงพระอาทิตย์นี้จะเกี่ยวกับพลังจักรวาลหรือ คือสูงสุดของเขาเรียกว่าเป็นอะไรพลังวิเศษหรือพลังพิเศษของ องค์เทพเจ้าทั้งหลายทั้งมวลที่ปกปักรักษามวลมนุษย์ก็จะช่วยมาดลบันดาล ให้คนหายเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งแสงพระอาทิตย์นี้ก็เป็นความเชื่อถือของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก่อนที่ พระชัยมรมันจะมานับถือพุทธมหายาน แล้วก็ ประชาชนก็กราบไหว้บูชาเคารพศรัทธา อย่างสนิทใจเพราะว่าขออะไรก็ได้บนอะไรก็ได้ตามที่ที่ต้องการปรารถนา ก็มีมาบนบานศาลกล่าวอยู่เนืองๆตลอด แล้วก็พอดี เป็นความเป็นความเลยมันเราสามารถเอามาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงศาสนาวัฒนธรรมได้หรือว่า แสงพระอาทิตย์ตรงช่องประตูหรือว่า ตกตรงมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปค้นพบ มันก็มีอยู่ทั่วโลกไม่จำเป็นว่าต้องเป็นปราสาทแต่ว่าอาจจะตกตรงช่วงตรงนั้นตรงนี้แล้วแต่มันสวยงาม เราก็เอามาเป็นจุดขายได้เหมือนเขาพนมรุ้งเนี่ย
จ้า อ่ะไปไปคุยทางนู้น สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ปราสาทช่างปี่ วันนี้เป็นงานโอท็อปเป็นงานปราสาทช่างปี่ วันนี้มีสินค้ามาเสนอพี่น้องตำบลช่างปี่เป็น เป็นปลาร้าบองเจ๊เอง
เราจะ ตกโครงการสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นความเข้าใจ นะครับ หลังจากท่านประธานเดินทางมาถึงแล้ว
ก็รู้แล้วครับ
จากศูนย์ฝึก ภูมิศาสตร์ศูนย์คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวการเก็บของ
สุวินัยพี่น้องจิตศรัทธาชาวประโคนพร้อม
เออ
แต่คม
นี่เราก็อยู่ที่
เอกลักษณ์เฉพาะของเครื่องปั้นที่เนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นรูปช้างเพราะอะไรอะคะทำไมถึงเป็นรูปช้างอะ
จะเป็นรูปช้าง รูปช้างใช่ครับเพราะว่า มันกระปุกกระปุกมันคือกระปุกช้างที่เราขุดพบ
เราจะอนุรักษ์ช้างไว้
แล้วก็ สุรินทร์นี่มันเป็นเมืองช้างครับเป็นเมืองช้าง
เมืองช้าง
อันนี้ทำมาจากของจริงเลยของจริงก็เป็นรูปนี้แหละ
อ๋อ
เป็นรูปคล้ายๆอย่างนี้แหละครับ
อยู่ที่วัด
อ๋อจำลองมาจากของจริงที่เราเคย
กระปุกโบราณเราจำลองมาครับใช่ครับ ครับ
เป็นของโบราณของชุมชนเราใช่ไหมคะ
คือและอีกอย่างสุรินทร์เราเป็นเมืองช้างและอย่างช้างเป็นของมงคลผมก็จะเอาแนวนี้มา มามาเป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ของช่างปี่เลยคือรูปช้างครับ
ถ้าวันไหนว่างๆก็มานะมาฝึกแล้วก็ถ่ายแล้วส่ง
อันนี้ก็จะ
ขอเชิญชวนดี ขอดวงจิตทิพย์ ขอเชิญเทพเทวาที่อัญเชิญมาเพื่อให้จักรวาลนี้ได้ตกแต่งสลับตัวลงในจักรวาลและรักษาจิตเทพเทวาจักรวาล
เม รักันโตอรุเยนะอรุเยนะสุขยะกาสัทธามจาภุมมัตตาเทวานาสามัญกายโตมเหมรักันโตอรุเย
เหลือหมู่สี่ค่ะ หมู่สี่ไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะ